ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวปิยวดีคำหมื่นกุล ครูคศหนึ่ง โรงเรียนวัดหลวงวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปาง เขตหนึ่ง ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวปิยวดีคำหมื่นกุล เกิดวันอังคารที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี ภูมิลำเนาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองหกหกทับหกสามเก้า หมู่ สิบห้า ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนร่องคอวิทยา อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสาม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนวัดหลวงวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปาง เขตหนึ่ง เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นนักเรียนอนุบาลปีที่สอง สอนระดับปฐมวัย สอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งแบ่งออกเป็น หก กิจกรรมหลักได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสายชั้นระดับปฐมวัย งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย เจ้าของโครงการพัฒนาคุณภาพเด็กประถมวัยสู่มาตรฐานการศึกษา เจ้าของกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่น กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรม ไอ ซี ที กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้เป็นต้น ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณโรงเรียน เจ้าหน้าที่บัญชีโรงเรียน ผู้รับผิดชอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน ครูเวรประจำวันและวันหยุดราชการ ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ การประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมายของรัฐ และปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี ระเบียบแบบแผนอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย ทั้งในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ และในฐานะพลเมืองที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และปฏิบัติตนต่อเพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชนด้วยความสามัคคีมีน้ำใจ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง เข้ารับการอบรม สัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและบุคคลอื่น โดยการนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งกาย วาจา ใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในด้านการให้ความร่วมมือกับทางราชการ หน่วยงานของตนเอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่าในทรัพย์สินของทางราชการ ละเว้นจากอบายมุขต่างๆ ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัดและอดออม ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการเป็นไปด้วยความถูกต้อง ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมตามที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ เป็นผู้มีบทบาทการเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง เพื่อหวังผลตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า เพื่อสร้างองค์ความรู้ สร้างสื่อ นวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ให้การช่วยเหลือ ให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวมอย่างทุ่มเท และเสียสละ เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม การประเมินด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาระดับปฐมวัยอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการพัฒนาหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ ประเมิน ปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ มีความสอดคล้องกับกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม บูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ การป้องกันการทุจริตระดับปฐมวัย และแผนการจัดกิจกรรมการทดลอง ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ซึ่งทุกแผนมีความครอบคลุมพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วน สอดคล้องกัน และถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งในและนอกสถานที่ วัดประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล บันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลจากการบันทึกมาพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ข้าพเจ้ามีความสามารถในการเลือกออกแบบการผลิต พัฒนาสื่อ นวัตกรรม โดยให้สอดคล้องกับลักษณะพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยการจัดทำสื่อส่วนใหญ่จะเน้นการใช้วัสดุรีไซเคิล เพื่อช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อม และการใช้สื่อการสอนจากของจริง ข้าพเจ้าได้จัดทำแฟ้มสะสมผลงานคัดสรรที่เกี่ยวกับด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านชุมชน และด้านตนเอง ครบทั้งสี่ด้าน ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะในกลุ่มสาระปฐมวัยและในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดความรู้และมีทักษะเพิ่มขึ้น โดยการเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และศึกษาเอกสารทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ กับบุคคล หน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอยู่เสมอ ได้ศึกษาเอกสารทางวิชาการ และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำไปพัฒนา ส่งเสริม แก้ปัญหาเด็กปฐมวัยในชั้นเรียน ในทุกๆภาคเรียน ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ ทักษะ ความรู้ สื่อ และนวัตกรรมทางวิชาการให้แก่ผู้ร่วมวิชาชีพ และบุคคลอื่นๆอยู่เสมอ ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ อย่างเต็มกำลังความสามารถทุกครั้งเมื่อมีโอกาส การประเมินด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลการพัฒนาการตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้เรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่าเฉลี่ยทุกมาตรฐานอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสองจุดเจ็ดสอง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเฉลี่ยทุกมาตรฐานอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามห้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยทุกมาตรฐานทั้งสองปีการศึกษาเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดหกสาม และผู้เรียนร้อยละ หนึ่งร้อย มีพัฒนาการตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง สิบสอง ข้อ ผลการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้านของผู้เรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลพัฒนาการทั้งสี่ด้านของผู้เรียน รวมเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสองจุดเก้าเจ็ด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามหก ซึ่งผลพัฒนาการทั้งสี่ด้านของผู้เรียนในปีปัจจุบันสูงกว่าปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดสามเก้า จากการที่ข้าพเจ้าได้พัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย คำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้เรียนจำนวน สิบหก คน มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้เรียนจำนวน แปด คน มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ทั้งยังส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ผู้เรียนจำนวน สิบหก คน มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้เรียนจำนวน แปด คน มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จากโอกาสที่ได้รับ ความพยายามในการเรียนรู้ และการตั้งใจในการปฏิบัติงาน ทำให้ข้าพเจ้ามีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ ได้เข้ารับตราพระราชทานตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรอบที่สาม เกียรติบัตรจากการนำผลงานเข้าร่วมจัดนิทรรศการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สู่สถานศึกษาและชั้นเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสาม เกียรติบัตรรางวัล Best Practice การนำค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ไปสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง เกียรติบัตรรางวัล Best Practice การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง เกียรติบัตรจากการเป็นกรรมการการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นปฐมวัย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน อำเภอวังเหนือ ครั้งที่ สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสาม เกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันระดับชั้นปฐมวัย ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน อำเภอวังเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสาม เกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนอำเภอวังเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสาม เกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสาม ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีแก่ผู้เรียน และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ